สวัสดีค่ะช่อง zapzaa56 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาผัดหมี่ซั่วอายุยืนกินกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลยจะเป็นหมี่ที่เรากินกันตอนวันตรุษจีนที่เขานำมาผัดกันนะคะ แต่วันนี้เราจะผัดแบบว่าใส่หมูด้วยเนาะเพราะว่าเราอยากมีแบบโปรตีนบ้างนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับนะคะ การผัดหมี่นะคะ จะมีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเส้นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพอน้ำเดือดเสร็จเราก็ใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ แกะออกจากซองแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะกระจายตัวออกไปเองนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ให้เราคลี่ๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมี่ซั่วขาวนะคะ นี่นะคะจะเป็นหมี่ซั่วขาวเจนะคะ แบบสีเหลืองก็ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไว้นะคะ ต้มไว้ประมาณนะคะ 2-3 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคล็ดลับ ที่ทำให้ผัดแล้วอร่อยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ นี่นะคะคอยคนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเส้นมันจะติดหม้อนะคะ
เป็นอย่างนี้ป๊าป๊าเครียด
อันนี้ผ่านมา2 นาทีแล้วนะคะ ก็เส้นเราชิมดูแล้วก็ โอเคแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาแค่2 นาทีพอนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ นี่นะคะให้เราตักใส่น้ำก๊อกนะคะ ให้เราเปิดน้ำก๊อกแล้วก็ตักใส่น้ำก๊อกเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เราเปิดน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้เส้นนะคะ มันหยุดนิ่มนะคะ มันก็จะนิ่มเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาน้ำใส่ผ่านเนี่ย เส้นมันก็จะนิ่มต่อไปเรื่อยๆ แล้วเวลาผัดมันจะเละนะคะ แล้ววิธีการล้างหมี่นะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ล้างความเค็มนะคะ ก็เหมือนเราซักผ้าเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ล้างเงี้ยประมาณ 2-3 รอบนะคะ เพื่อล้างความเค็มนะคะ ไม่งั้นถ้าเราเอาไปผัดเนี่ย คือมันจะเค็มมากค่ะ อันนี้นะคะคือเคล็ดลับในการล้างหมี่นะคะ เราก็กรองน้ำทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างสัก2 รอบนะคะ นี่ อันนี้ล้างรอบ2นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ให้เราขยี้ขยี้ความเค็มออก ให้เราชิมดูนะคะ ความเค็มไม่มีเราก็ล้าง2น้ำได้นะคะ แต่ถ้ายังมีความเค็มอยู่ก็ล้างเพิ่มอีกน้ำหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องผัดกันนะคะ อันนี้วัตถุดิบที่เราจะนำมาผัดกันนะคะ ก็จะมีกระเทียม มีหมู มีอันนี้จะเป็นกวางตุ้งแบบคนจีนนะคะ บางคนก็จะเป็นใช้เป็นต้นหอมแทนนะคะ แต่วันนี้แม่ออจะใช้เป็นกวางตุ้งนะคะ อันนี้เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมหั่นชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะ นี่นะคะ เวลาเราผัดเนี่ยใส่น้ำเห็ดหอมตัวเนี้ยจะทำให้ผัดเราเนี่ยหอมแล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะถ้าคนทานเจก็ไม่ต้องใส่เนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เสร็จแล้วเอาเห็ดหอมเนี่ยนะคะ ลงไปผัดกับกระเทียมให้มันหอมขึ้นมาเลยค่ะ นี่ ถ้าเราเอาเห็ดหอมไปผัดก่อนนะคะ มันจะมีความหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันจะหอมเห็ดหอม เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะผัดทีละครึ่งก่อนนะคะ ก็เคล็ดลับนะคะ นี่เลย น้ำเห็ดหอมนะคะ ที่เราแช่เห็ดหอมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสนะคะ ใส่ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ถ้าชอบหวานก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็เติมผักสีเขียวลงไปนะคะ บางคนก็จะเป็นต้นหอมนะคะ แต่วันนี้แม่ออยใส่เป็นผักกวางตุ้งนะคะ นี่ มีเสียงน้องซินด้วยนะคะ น้องซินเล่นน้ำอยู่ข้างๆ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ แหมน้องซิน วันนี้น้องซินเล่นน้ำมาม่าผัดกับข้าวก่อนนะคะ มาม่าผัดหมี่ให้กินก่อนนะ มีห่วงเยอะแยะเลย เราก็มาผัดกันต่อนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมากเลย อยากกินแล้ว น้องซินบอกอยากกินแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ้าว่ากินเจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่หมูนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นแบบเจนะคะ นี่นะคะ แบบนี้มันจะไม่เค็มนะคะ วิธีการล้างหมี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องขยี้ขยี้น้ำก่อนนะคะ นี่ทุกคน อร่อยนะคะ สูตรนี้ทำตามได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกินกันเลย นี่ทุกคน โอ้โห เครื่องแน่นๆ หอมๆ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็
มาตักกินใหญ่กว่าแม่
โรยพริกไทยไปหน่อย แบบนี้เลยนะคะ ส่วนใคร กินอยากจะปรุงแบบว่าน้ำส้มพริกป่นก็แล้วแต่นะคะ แต่นี้ก็ทานได้เลยค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ คืออร่อยแบบ เป๊ะอะค่ะ คือแบบถ้าใครอยากกินเผ็ดเพิ่มก็ใส่พริกป่นลงไปได้เนาะ แต่นี่ก็คือเป็นแบบ original นะ ก็คืออร่อยแบบ อร่อยเวอร์อะ อร่อย อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ คือแบบพอดีแล้วอะค่ะ เสียงน้องซินร้องเพลง นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง zapzaa56 ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ต้องใช้ฟันคางฟันล่างจะหลุดบ๊ายบายค่ะ อร่อยไหมลูก บ๊ายบายครับจ้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้โห หัดพูด น้องตินหัดพูด <laughs> จบคลิปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จก็ค่อยไปกินนะ ไปแล้ว